สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้เผอิญว่าไปตลาดนะครับ ก็ได้หมูสามชั้นมาเส้นหนึ่ง แต่ไม่ได้กว้างนะครับ ได้ทางยาว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนู หมูย่างเมืองตรังนะครับ พอดีเรามี ผงหมัก หมูย่างเมืองตรังนะครับ นี่นะครับของตัวนี้ ก็จะมาลองรีวิว ทำเมนูหมูย่างเมืองตรัง ให้ดูนะครับ แล้วก็จะได้ลองชิมดูว่า ทำออกมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็เห็นในหลาย ช่องนะครับ ก็ ลองทำ ลองรีวิว เราก็ อยากจะลองทำตามดูบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดู ขั้นตอนในการทำ นะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่งหมูสามชั้นของเรานะครับ แล้วก็ทำการหั่นนะครับ กรีดนะครับ ส่วนเนื้อนะครับ กรีดร่อง ให้เป็นตา หมักลุกนะครับ ทำอย่างนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ทำอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ทำเพื่ออะไรนะครับ ก็ทำเพื่อ เวลาที่เราหมัก ผงหมูย่างเนี่ย เครื่องมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อของหมู ได้ดีนะครับ เมนูนี้ก็ขั้นตอนการทำก็จะใช้เวลา เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหมักหมูไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราค่อยจะนำหมูเนี่ย ไปใส่เตาย่างนะครับ ซึ่งเตาย่างของเราวันนี้เราก็จะใช้เป็น หม้ออบลมร้อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เมื่อเราหั่น บั้งเนื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ นี่นะครับ ผงหมักหมูย่างเมืองตรังนะครับใส่ลงไป หมักนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะตัก ผงหมัก ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ผมจะใส่ประมาณ4ช้อนนะครับนี่นะครับ4ช้อนโต๊ะ หมู3ชั้นของเราวันนี้นะครับ เราใช้ อยู่ที่1กิโลนะครับ ก็ทำการ คลุกนะครับ คลุกเคล้า ผงหมัก หมูย่างเมืองตรังนะครับ คลุกเคล้าไปให้เข้ากันกับหมูเลยนะครับ ผมใช้มือนะครับ เพราะมือผมล้างสะอาดดีแล้วนะครับ ก็ทำการคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับขยำไปเรื่อยๆเลย ให้ผงหมักของเราเนี่ยเข้ากันดีนะครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพัก ไว้นะครับหมักไว้ ซึ่งจะใช้เวลาในการหมักนานนะครับ เราจะใช้เวลาในการหมักประมาณ 4-5 โมงเลยนะครับ ช่วงนี้ผมทำก็อยู่ช่วง สายๆนะครับ เดี๋ยวเย็นๆเรากลับมา ดูแล้วก็ ทำการย่างกันต่อนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะนำพลาสติก มาทำการ แรป เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำพลาสติกแรปนะครับมาทำการแรป หมู ที่เราหมักไว้นะครับ นำพลาสติกมาแรปไว้เลยนะครับ แล้วผมก็จะ นำไป หมักเก็บไว้ ในตู้เย็นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย นำพลาสติกมาแรปไว้แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะแรปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหมัก พักไว้ ในตู้เย็นกันนะครับ เดี๋ยวเมื่อครบ เวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปย่างด้วยกันติดตามชมกันต่อครับ
นี่ก็คือหมู ที่เราหมักจนได้ที่แล้วนะครับ เราก็นำมาออกจากตู้เย็นมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะนำ แผ่นฟอยล์นะครับ มาทำการห่อ หมูสามชั้นของเรานะครับ เพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้ หมูของเรา ไหม้จนเกินไปนะครับ ติดตามชมกันนะครับ นี่ก็คือหมูนะครับที่เราใช้แผ่นฟอยล์มาห่อไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะห่อ ทั้งสองชิ้นเลยนะครับ ก็ห่อด้านข้างนะครับ แล้วก็ ส่วนหนังที่ ด้านริมๆด้วยนะครับ เพราะส่วนมากแล้ว หนังหมู ด้านขอบๆจะมีความไหม้ นะครับ เราก็เลยต้องใช้ฟอยล์มาช่วย ป้องกัน ความร้อนไว้นะครับ ติดตามชมกันต่อนะครับ เมื่อเราใช้ฟอยล์นะครับห่อหมู เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูนะครับ ลงไป ย่างใน หม้ออบ ไร้ควันนะครับ นำหมูใส่ลงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็นำฝามาปิดนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาไว้ตั้งอุณหภูมิไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีครับ นี่ก็คือหน้าตาของหมูนะครับที่เรา อบ ย่างไปประมาณ20นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นมา ทำการ จิ้มหนังนะครับ ก็จิ้มไปทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อจิ้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำ เข้าไปอบต่อนะครับ ใช้เวลาอบต่ออีกประมาณสัก20นาที นะครับ ก็ทำการจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามชมกันต่อนะครับ นี่เมื่อจิ้มเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำใส่ลงใน หม้ออบ ไร้ควันต่อนะครับ หรือหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็ วางลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาไว้แล้วก็ปล่อย ย่างอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของหมูนะครับที่เราย่างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็มาเปิดดู หนังก็เริ่มจะพองเริ่มจะกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอบต่อไปอีกสัก ประมาณสัก10นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันเมื่อตอน ย่างเสร็จเลยนะครับ นี่เมื่อเราย่างมาจนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝา แล้วก็เดี๋ยวจะนำหมู ขึ้น กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า หมูของเรา จะมีความกรอบขนาดไหนนะครับ ส่วนของหนังนะครับ จะเห็นที่ผมว่านะครับด้านขอบข้างก็จะมีความไหม้อยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอเราขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการขูด ในส่วนที่ไหม้ขอบข้างๆออกนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หมูย่างเมืองตรังนะครับ พอดีว่าหมูที่เราทำอย่างที่บอกนะครับ ชิ้นเล็กไปหน่อย ฟังเสียงนะครับเสียงความกรอบนะครับ ของหนัง ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ สักพักหนึ่ง นี่เราก็จะใช้มีดนะครับขูด ส่วนที่ไหม้ขอบข้างออกนะครับ เมื่อขูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นกันเลยนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ หมูของเราที่เราขูดเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สีสันเหลืองน่ารับประทานมากเลยนะครับ กับเมนูหมูย่างเมืองตรังนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันตอนหั่นกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหมูนะครับที่เราเตรียมที่จะหั่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านนะครับ กลับด้านเอาด้านเนื้อมาแล้วก็ทำการหั่นเลย ส่วนเนื้อก็กำลังนุ่มๆฉ่ำๆเลยนะครับ กำลังน่ารับประทานเลยนะครับด้านในก็ เนื้อฉ่ำๆเลย น่ารับประทานมาก ฟังเสียงความกรอบของหนังนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเลยนะครับ จะเห็นความฉ่ำนะครับความฉ่ำของ เนื้อด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะหั่น เป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ ติดตามชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับ ความฉ่ำของ หมูย่างเมืองตรังนะครับ อร่อยมากนะครับ จุยซี่นะครับ เนื้อมีความจุยซี่ นี่ก็คือหน้าตาของ หมูย่างเมืองตรัง ที่เราหั่น ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ